ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรเล่า อริยสัจคือทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหาความทะยานอยากนี้อันใด เป็นเหตุไปเกิดในภพใหม่ เป็นไปกับความเพลินกำหนัด ด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆ คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานั้นนั่นแล เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้ในที่ไหน เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ได้ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้ในที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ได้ในที่นั่น ก็อะไรเล่าเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่นเมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สิ่งถูกต้องกาย การรู้เรื่องในใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น สัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ความจำได้หมายรู้ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ความจงใจในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก
ตัณหานั้น
เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่นเมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ความตรึกในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่นเมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ความตรองในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่นเมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อจะตั้งอยู่ ย่อมตั้งอยู่ที่นั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าอริยสัจคือทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์
ดู